สวัสดีวันหยุดเสาร์วันที่ 3 ธันวาคม 2565 พี่น้องที่ติดตามเพจลุงศักดิฺ์มักม่วนนะครับ สิมาอัปเดตอากาศจังหวัดอำนาจเจริญ มื้อนี้อากาศหนาวพี่น้อง หนาวแต่เมื่อคืนนี่ละ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดพักวันเสาร์อาทิตย์ แต่ก็สิมีภารกิจคือเก่าอะเนาะพี่น้อง ไปไฮ่ไปนาไปสวน หากิจกรรมเฮ็ด ตอนเช้าก็ตื่นแต่เช้า ถ้าหนาวๆแบบนี้ก็บ่อยากออกจากผ้าห่มอะเนาะพี่น้อง แต่ว่าคนที่เคยตื่นแต่เช้าก็ตื่นคือเก่า เป็นปกติ อย่างของลุงนี่ตี 4 ตี 5 ก็เริ่มตื่นแล้ว นอนพลิกหน้าพลิกหลังแล้ว มื้อนี้ก็ขอให้มีความสุขอยู่ดีมีแฮงคือเก่า มาทักทายวันหยุดพี่น้อง